เอ้ยดูระวังรถลูก
นี่ไงแกเป็นบ้าอะไรฮะทะลึ่งวิ่งเข้ามาได้ยังไงฮะถ้าเกิดฉันเบรกไม่ทันอ่ะไม่ชนตายห่าเหรอฮะมีอะไรกันเนี่ยฮะ
นี่แก แกว่าใครแก่ฮะ
กล้าเถียงฉันเหรอฮะ
เดี๋ยวเธอ เฮ้ย นั่นมันคุณฟ้านี่
กล้าเถียงฉันเหรอกล้าเหรอฮะ
โอ๊ย นี่แก แกกล้าดียังไงมาตบฉัน
ทำไมอ่ะทำไมตบไม่ได้เผอิญว่าฉันมีเงินอยากจะตบคนเล่นๆอ่ะทำไมกล้าเถียงฉันเหรอเอาไหมเอาไหม
ป้าคะ หนูกลัวค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะลูก และหนูเป็นอะไรไหมถ้าหนูไม่เป็นอะไรหนูก็กลับบ้านไปก่อนนะลูก ไป
ค่ะ
นี่ แกคิดว่าแกมีเงินแล้วแกจะตบคนอื่นได้อยู่กันเหรอ
ฉันตบแกแล้วมันทำไมพอดีว่าฉันมีเงินมีทองสามารถจ่ายค่าชดใช้ได้ตบคนแก่เล่นนี่มันจะเสียสักกี่ตังค์เชียวฮะ
นี่แก นี่แก
แกอะไรดูสภาพที่ยังขอทาน อ้าวจ้องจ้องจ้องเหรอ
คุณป้า คุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณฟ้านี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
นี่คุณปอนคุณมาที่นี่ทำไมคะ
ผมมาคุยงานแถวนี้ครับคุณฟ้าผมขอถามคุณตรงๆนะคุณทำแบบเนี้ยคุณทำทำไมครับ
ก็เมื่อกี้น่ะฉันขับรถมาดีๆนะสิคะแต่ยีขอทานเนี่ยมาตัดหน้ารถฉันถ้าเกิดว่าฉันเบรกไม่อยู่นะไม่ชนกระเด็นไปแล้วเหรอ
คุณฟ้าครับคุณฟ้าอย่าโกหกผมเลยครับผมเห็นหมดทุกอย่างแล้วป้าคนนี้เขาจะช่วยเด็กที่ถูกรถชนแต่คุณเนี่ยไม่ขอโทษเขาแถมยังทำร้ายเขาด้วยซ้ำคุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมครับ
แล้วมันยังไงคุณปอนต่อให้เป็นแบบนั้นแล้วมันจะทำไมคุณอย่าลืมนะว่าฉันกับคุณอ่ะเป็น partner ธุรกิจกัน นี่คุณคิดจะสั่งสอนฉันงั้นเหรอ
เป็น partner แล้วยังไงครับวันนี้คุณต้องขอโทษป้าเขานะครับ
ขอโทษงั้นเหรอ นี่คุณจะให้ฉันขอโทษยายขอทานนี่นะคุณปอนมันเกินไปหรือเปล่า
นี่แก นี่แก
ทำไมแกทำไม นี่คุณปอนฉันขอเตือนคุณไว้อย่างนะว่าคุณอย่ามายุ่งเรื่องนี้มากเกินไปไม่งั้นฉันกับคุณนะก็เลิกทำธุรกิจด้วยกันได้แล้ว ทำไมตัวต่อตัวไหมฮะ
เฮ้ย
นี่คุณปอนคุณกล้าตบหน้าฉันเหรอฮะคุณกล้าตัดความสัมพันธ์กับฉันเพราะยายขอทานคนนี้คนเดียวงั้นเหรอ
ใช่ผมจะเลิกทำธุรกิจกับคนแบบคุณ
คุณยังไม่รู้จักยายขอทานคนนี้ดีด้วยซ้ำคิดว่าทำแบบนี้มันจะคุ้มงั้นเหรอ
คุ้มอย่างนั้นเหรอครับผมขอบอกเอาไว้เลยนะถ้าผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมจะไม่มีวันอยู่เฉยๆซึ่งผมก็คิดว่าคนดีๆในโลกเนี่ยก็จะไม่อยู่เฉยๆเหมือนกันครับ
ก็ดีถ้างั้นฉันกับคุณนะก็เลิกทำธุรกิจด้วยกันได้แล้ว
ผมขอเตือนคุณไว้อย่างนะครับอย่าคิดว่าคุณมีเงินเนี่ยแล้วจะทำอะไรก็ได้เพราะมีคนแบบคุณเนี่ยสังคมมันเลยวุ่นวายแบบนี้ไงครับถ้าผมเห็นคุณทำแบบนี้อีกผมจะตบคุณฟ้าทุกครั้งที่เจอคุณเลยครับ
โถคุณปอน ฉันรู้แล้วว่าฉันทำผิดอ่ะฉันขอโทษ
งั้นคุณก็รีบขอโทษคุณป้าเขาสิครับ
ก็ได้ ป้าฉันขอโทษฉันผิดเองแน่
ฉันยกโทษให้ก็ได้แต่ที่หลังอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกนะ
รู้แล้วนะ
คุณป้าครับ คุณป้าไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ป้าไม่เป็นอะไรหรอกลูกป้าขอบใจพ่อหนุ่มมากเลยนะที่ยอมเสียเวลางานมาช่วยป้าวันนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณป้า เรื่องแค่นี้เอง แต่คุณป้าต้องเข้าใจไว้ก่อนนะครับ คนทำดีเนี่ยต้องได้ดีอยู่แล้วครับ คุณป้าต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าสวรรค์เนี่ยต้องเห็นความยุติธรรมของคุณป้าแน่ ผมคืนความยุติธรรมให้กับคุณป้าแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว คุณป้ากลับบ้านได้เลยนะครับ
จ้ะนั้นป้าไปก่อนนะพ่อหนุ่ม
ครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
คุณปอนคะฉันขอโทษนะคะต่อไปฉันไม่ทำแบบนี้แล้วถ้างั้นวันนี้ฉันขอตัวก่อนนะคะ
อย่าทำให้ตัวเองดูสูงด้วยการเหยียบคนอื่น เพราะสุดท้ายคนที่ต่ำก็คือตัวคุณเอง